โอ้ดูหอม
ที่บ้านปลูกอะไร
ไม่ปลูกดอกผักแบบเนี้ย ปลูกไอ้ พวกไอ้ พวกผลไม้อะไร ดินไม่ได้ดีแบบนี้เด้ออยู่นั่น ดินที่เขาขุดขึ้นมาใช่ไหมทางใต้มันเป็นกรวดมัดเลย ข้างบนน่ะดินดีพอเองกดขุดขึ้นมาใช่ไหม ทำบ่อทางใต้มันเป็นกรวดมัดเลย
เป็นลูกลังเนาะ
ใช่ ป๊าด หอม โอ้สะอ่อน
หอมแดง
หอมหอมแบ่งเนี่ย
หอมแดงนั่น
ไม่เคยปลูกไม่เคยรู้แต่เขา
ไอ้นั่นหอมแดง
เนี่ย
หอมแดงอย่างเดียวนะสองปลูกหวานเนี่ย
ไหน
นั้น
เนี่ย
แต้มหวาน อันเขียวๆนั่นน่ะหอมแดงอันพูนหอมแดง
อันนี้กับ ไม่ใช่มันพอขายได้แล้วนี่นี่ไม่เอาไป
เมื่อขายเราไว้ใส่ไว้กิน
เนี่ย
แดง
แท้จริงเขาเขาเขาไอ ไอแถวๆกับใกล้ๆกับไอ ปีใหม่เนาะเขาปลูกเนาะ
อืม
ป้าแกถือว่าแกปลูกงามแท้จังวะ ส่วนใหญ่สมัยก่อนก็มีต้นเนี่ยใกล้ๆล้อใกล้ๆปีใหม่เนาะพากันปลูกเนาะ
อืม
อันนี้ไม่ต้องหา อันนั้นบอกพอ
ปลูกมันก็รีบดิ
อืม งามแท้
หอมแดงปลูกสองที
โอ้สะอ่อน
ที่แต้มหอมแดงอีกรีบ แต้มไว้
แต่มิกนี่เนี่ย
อืม
โอ้ยตายดินดีแล้วเลยเนี่ยดินซุย เมื่อก่อนเป็นดินทำไอ้นั่นเนาะทางของพ่อพ่อใหญ่ดินดีที่ หนองสโหนน่ะ ทำมันน่ะ ดินดี แต่ดิน โอ้ยฉันสะออนแท้นี่ โอ้ยตาย โอ้มันมีบ่อตรงนี้เด้นี่
บ้านเขา
ตรงนี้มันเป็นของใคร
ไหน
นี่
เขามาซื้อบักตูดเหรอ
เนี่ย
คนลาว
โอ้
เขามาให้งานนวะเขาก็เลยมาซื้อ
เขาปลูกไอ้ ขี้เล็กไว้เต็มเลยนุ่นกำลังพอดีเลยนุ่น
ตูดมันปลูกไว้
เนี่ย